ในนามตัวแทนแฟนคลับของการท่าเรือ FC นะครับ ก็ได้มาพูดคุยกันกับแฟนบอลด้วยกันนะครับ ว่าเราจะช่วยทีม โดยการที่ขอร้องกับทาง TPL ให้ช่วยยืดการชำระเงินไปก่อน โดยแฟนบอล จะช่วยกันระดมทุน นำเงินจำนวนที่ทางสมาคมทาง TPL ต้องการเนี่ยมาจ่ายให้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปยื่นหนังสือขอความเห็นใจกับ TPL นะครับ แล้วก็ ฝากถึง พี่น้อง แฟนบอลทีมต่างๆด้วยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ อยากช่วยเหลือทีมการท่าเรือนะครับ คือผมไม่ได้มองถึงใครผิดใครถูกนะฮะตอนนี้เป็นเรื่องของแฟนบอลล้วนๆนะครับ อยากจะช่วยทีมจริงๆนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของคดีความเรื่องของการผิดถูกอะไรคงเป็นเรื่องของทางสโมสร สิงห์ท่าเรือเก่า แล้วก็การท่าเรือ FC แล้วก็ สมาคมฟุตบอลไป ดำเนินการจัดการกันต่อนะครับทาง พวกเราแฟนบอลก็ คงทำได้ครับเพียงเท่านี้ครับ อยากขอความเห็นใจจากทาง TPL จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ถ้ายังไง ผู้ที่มีผมไม่อยากใช้คำว่ามีจิตศรัทธาผู้ที่รักทีมท่าเรืออยากให้ทีมท่าเรือยังอยู่ต่อตรงนี้นะครับ ก็มาช่วยๆกันนะครับ แล้วก็ เราจะ สัญญาว่าเราจะ เดินไปด้วยกันแบบ อย่างสวยงามนะครับ เราก็จะเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังคลองเตยเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะที่นี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ